ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมินนางสาวจิรนุช คิริชี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสองบ้านบุงสไล สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นางสาวจิรนุช คิริชี เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบหก ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสาม เทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุงสไล สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ชั่วโมงการปฏิบัติงาน สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า รายวิชาภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รวมชั่วโมงการปฏิบัติการสอนจำนวน แปดร้อยสามสิบสาม ชั่วโมง ชั่วโมงสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบแปด ชั่วโมง โดยมีชั่วโมงการปฏิบัติงานรวม หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง การพัฒนาตนเองในปีที่ขอรับการประเมิน เข้ารับการอบรมหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูไทยในยุคดิจิทัล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้ารับการอบรมหลักสูตร การเขียนองค์ความรู้ใหม่ของครูสู่ศิษย์ ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้ารับอบรมหลักสูตรการลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบท และนโยบายของสถานศึกษา และจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และเยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง ด้วยการร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมอบรมเสวนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาตนและพัฒนางานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทและพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน และเป็นรากฐานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับผู้เรียนในอนาคตต่อไป ขอขอบพระคุณ